มาพามากินนะครับ แซลมอนนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม นะครับ ตอนง่ายๆนะครับผม ว่าอะไรกันมาลุยกันเลยนะครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดสามสหาย เครื่องเคียงกับมี ผักนะครับ สลัดนะครับ มะระขี้นก มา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 กินกันนะครับผม เบิ่งครับ ตอนใหญ่ๆครับ โอ้น้ำจิ้มเจ้านี่แซ่บอีหลีครับผม ก็เลยกัน เดี๋ยวจะลอง กินกับ มะระขี้นกบ้างครับมันสิเข้ากันบ่ ซีอิ๊วขาวจักหน้อย โอ้บรรยากาศมื้อนี้ก็ แดดแห้งเด้อครับผม มื้อนี้ก็หลบแดดมากินในร่มเด้อผม ร่มข้างบ้านนะครับ แซลมอนนะครับ น้ำจิ้มสามสหายนะครับ ต่อไปสิลองใส่วาซาบินะครับผม ลองใส่นิดนึงก่อนนะครับผมย่านกินบ่ได้นะครับ โอ้ ในการนี้นะครับพี่น้องครับ ใส่หน่อยนึงกับ ขึ้นหัวอยู่ด้วยครับ อืม มะมะระขี้นกกะ บ่ขมปานใดครับ ในการ มาราดจิ้มเลยครับ กรอบๆสดๆครับ เก็บจากสวนครับ อืม โอ้ได้การได้การ มะระขี้นกกับผู้ใดมักขมก็กลับได้เด้อครับ แต่ว่าถ้าเข้ากันก็สิมีผักอันนี้ครับ ผักสลัด